กับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับกับผมสแสแบ่งแห้งคนรักเหรียญนะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าของเรานี้แหละครับท่านสําหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านได้มาเมื่อวานนี้นะครับเนี่ยสดๆร้อนๆเลยครับเนี่ยเมื่อวานนี้เองนะครับเรามรู้เขาว่าเหรียญนี้ จะติดอยู่หนึ่งในสิบบัรดบที่หายยากหรือไม่นะครับท่านเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างนะครับเป็นไรยดำปีชัดเจนนะครับท่านเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเวลานะครับทำงานพดเวยนะครับท่านเรามาดูลักษณะของเหรียญกันเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับอยู่บรนน้ขึ้นอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเหรียญยังไม่ทำการล้างสีทองกลายเป็นสีดำปีไปแล้วครับไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับไม่ใช่ล้างไม่ออกเคยทำมาแล้วครับท่านตัวนังซือชัดเจนนะครับภูมิพลิลอนเจริญอยู่เบื้องหน้าพระอน สวยงามมากนะครับบนลลนบอรูพองท่านก็มีรอยขีดขผลนปกติธรรมดาข้องเหรียญที่ผ่านการใช้นั่นแหละครับท่านดูดีนะครับมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงมาครับดูใกล้ไปเลยครับนี่ครับใกล้กล้ไปเลยครับสุดยอดไหมก็มีรอยบุบรอยบี้อยู่ปกติธรรมดารอยขีดข่นก็มีนะครับแต่ไม่มากมายอะไรนะครับเนี่ยปกติธรรมดาข้องเหรียญที่ผ่านการใช้เนั่ยแหละครับท่านดูสิครับโอเคอยู่นะครับแบบนี้สุดยอดเลยนะครับมาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นยังไงมั่งด้านหลังครับ นี่ด้านหลังครับเจนครับตัวหนังสือประเทศไทยครับอักษรบิวทาขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาจะได้เอามือดูดูคคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพอตอน5ันห้า้อยสามสิบห้าครับท่านปีพศนี้ไม่ได้ติดอยู่ในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านแต่ผลิตน้อยนะครับไม่ถึงขันเยอะเท่าไหร่ส่วนกลางคือพระปาว่าเด้อลุ่ละวาลาลาต่ำลงมาอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับเนี่ยมีแนวกั้นอยู่นี่นะครับและล่าสุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอเลเบิยนะครับ สำหรับปีพศ2535นี้นะครับท่านความกว้างของเหรียญอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตเลยครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย35 13ล้านอุ้ย13ล้านหรือเปล่าครับนี่มองไม่ค่อยชัด13บสามล้านแปแสนห้าพเหรียญนะครับท่านใช่ครับ13บสามล้านแแสนห้าพเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับเนสดบยูซีนะขอให้อยู่ที่เหรียญละ300บาทครับท่าน300บาทนะครับสำหรับปี2535นห้ี่นะครับ ส่วนรี่ผ่านก็นใช้น้ำตกุวว้ิซีเลยละ6 0สิบถึงแปบาทเลยนะครับ